เอกลักษณ์ของชายชาวซิกข์คือการโพกผ้าโพกศีรษะที่เรียกว่าทัสตา ตามวินัยพื้นฐานของศาสนาซิกข์ ชาวซิกข์จะไม่มีการปลงผม เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมา ชาวซิกข์จะใช้หวีไม้กังคาหวีผม แล้วมัดแน่นเป็นเกล้าที่เรียกว่ายูรา จากนั้นโพกผ้าโพกศีรษะทับ ทัสตาคือผ้าโพกศีรษะที่ชายซิกข์ทั่วไปใช้โพกศีรษะ ปัตตกาเป็นผ้าโพกศีรษะผืนเล็กที่วัยรุ่นนิยมโพก และรูมาลเป็นผ้าชิ้นเล็กสำหรับเด็ก ใช้ปิดผมที่เกล้ามัดเป็นจุกบนศีรษะ โดยที่ชาวซิกข์สามารถโพกศีรษะได้หลายแบบและหลายทรง ด้วยผ้าหลากสีหลายรูปแบบตามความนิยมส่วนตัว ส่วนในสตรีก็ยึดหลักโพกผ้าเช่นเดียวกัน แต่สตรีซิกข์จำนวนมากเลือกที่จะคลุมศีรษะด้วยผ้าเนื้อบางที่เรียกว่าจุนนี่แทนการโพกผ้า ยกเว้นผู้ที่มีความเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรม